สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกแล้วครับ มื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันมาเว้าสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ มีหยังบ่าวหน่องก็อยากมานำเสนอ มีหยังก็บ่าวหน่องก็อยากมาเว้าสู่ฟังครับผม ช่วงนี้บ่าวหน่องยังบ่ทันได้ไปจุดธูปทางไหนครับ เพราะว่าฝนตก บ่าวหน่องก็เลยบ่ทันได้ไปไส ช่วงนี้ไปไสก็ลำบากครับผม ฝนตกซุมื้อเอาโลด แต่บ่าวหน่องก็ยังหาตัวเลขให้มาให้เอฟซีคือเก่าครับผม เพราะว่าบ่าวหน่องก็ตามความฝันของเอฟซีที่บ่าวหน่องฮู้จัก บ่าวหน่องก็ไปถามไปอิหยังเพิ่นจั่งซี้ล่ะ ว่าเพิ่นฝันบ่ จั่งใดจั่งใดจั่งซี้ล่ะ ก็มีผู้เพิ่นบอกให้ฟัง ก็มีอยู่ครับ มื้อนี้ครับ ความฝันที่บ่าวหน่องสิเว้ามื้อนี้ก็คือ ความฝันของอาจารย์วัดป่าครับผม งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เลขมาเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นเลขความฝัน แต่ว่ามื้อนี้ครับ เพิ่นให้เป็นเลขความฝันมา เพิ่นก็เว้าความฝันให้บ่าวหน่องฟัง เพราะว่าบ่าวหน่องก็ไปหาเลาะเฮ็ดคลิปแหละครับ ตอนกลางวัน พอดีมาเห็นเพิ่น จังหวะดีก็เลยได้เห็นกัน บ่าวหน่องก็เลยได้ถามเพิ่นละว่า อาจารย์ได้ฝันบ่ หรือว่ามีเลขให้บ่ บ่าวหน่องก็ถามเพิ่นปกติล่ะ เพิ่นว่า โอ้ย เลขอาจารย์บ่ทันมีดอก บ่ทันได้นั่งเบิ่ง แต่ว่าเลขฝันนั่นมี ว่าซั่น โอ้ย ดีเลยแล้ว ว่าซั่น อาจารย์เว้าคลิปให้บ่าวหน่องได้ฟังน่ะ เพิ่นว่า โอ้ย อาจารย์บ่ฮู้ว่านำดอก แต่ว่าสิเว้าให้ฟังน่ะ ไปเว้าเอาเองล่ะ นี่เลขอาจารย์เขียนไว้แล้ว เพิ่นว่า เลขความฝัน ห่วย คือมาไวแท้ บ่าวหน่องถามเพิ่น <laughs> ความฝันของเพิ่นนั่นครับ เพิ่นว่าเพิ่นนอนอยู่ เพิ่นนอนอยู่ บัดนี้เพิ่นเหมือนกับได้ยินเสียงฝน เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยลุกขึ้นมาเบิ่ง บัดนี้น้ำท่วมหมด เพิ่นว่า น้ำท่วมเป็นท่งแบบกว้างใหญ่แฮง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เหลียวไปหม่องใดก็มีแต่น้ำ เหลียวไปหม่องใดก็มีแต่น้ำ เพิ่นว่า บัดนี้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้นั่งเรือ นั่งเรือใหญ่ เพิ่นก็ได้นั่งเรือ เพิ่นก็ว่าย โอ้ เพิ่นก็พายเรือไปเรื่อยๆ แล้วเพิ่นว่า แฮ่งพายเรือไปไกลปานใด ก็ยังบ่ทันสุดลูกหูลูกตาอยู่ เพิ่นว่า เพิ่นว่า ป๊าด น้ำท่วมคือสิท่วมคักท่วมแน่แท้ เพิ่นว่า ท่วมจนบ่เห็นฮอดหลังคาบ้านเลย เพิ่นว่า บ่เห็นหลังคาบ้านเรือนที่อยู่ในละแวกนั้นเลย เพิ่นว่า น้ำท่วมไปหมด เพิ่นว่าจั่งซี้ พายไปหม่องใดก็มีแต่น้ำ พายเรือไปหม่องใดก็มีแต่น้ำ ปานละว่าอยู่ในมหาสมุทร เพิ่นว่าจั่งซี้ มันกว้างใหญ่ไพศาลแฮงว่าซั่น เรือก็พายไปเรื่อย พายไปเรื่อย เพิ่นว่า พอบัดนี้ พอพายไปได้สักพัก เพิ่นว่า รู้สึกเมื่อย เพิ่นก็ว่า เอ๊ะ สิเอาจั่งใดดีนอ ว่าซั่น เพิ่นก็เลยวางไม้พายไว้ในเรือ เพิ่นก็เลยพนมมือขึ้น เพิ่นว่า ขอให้ไปมีจุดหมายปลายทาง เพิ่นว่าจั่งซี้ พอบัดเพิ่นเว้าสิ้นสุดปุ๊บ เพิ่นก็จับไม้พาย พายเรือไปอีกบัดนี้ พายเรือไปอีก เพิ่นว่าพายไปได้ไกลเติบเด้ เพิ่นว่า บัดนี้ก็ไปเห็นเป็นเนินดิน เพิ่นว่าจั่งซี้ ไปเห็นเป็นเนินดิน เพิ่นก็เลยจอดเรือไว้อยู่ข้างทาง ข้างอิหยังตลิ่งเพิ่นนั่นล่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยก้าวขาลงไปในดิน ในแผ่นดินนั่นล่ะ พอผัดก้าวลงขาไปปุ๊บ หันหลังกลับมา น้ำที่ว่าขี่เรือมานั่น หายไปเบิดเลย แล้วก็เรือก็หายไปนำคือกัน เพิ่นก็ตกใจ เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น บัดนี้เพิ่นก็เลยมานั่ง เพิ่นก็เลยมานั่งพิจารณาความฝันเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็เลยเขียนตัวเลขไว้ แต่นี่เพิ่นเขียนให้เด้อครับ บ่แม่นบ่าวหน่องมานั่งเขียน เพิ่นเขียนให้ บ่าวหน่องก็มานั่งลอกของเพิ่น แต่บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นแปลจั่งใด อิหยังจั่งใด เพิ่นให้ตัวเลขมา บ่าวหน่องก็เอามาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ตัวเลขที่เพิ่นให้ เพิ่นเขียนไว้สี่หางครับ เพิ่นเขียนไว้สี่หางนะครับ เพิ่นเขียนไว้สี่หาง 25 35 23 56 ครับ อายุอาจารย์วัดป่าเพิ่น 76 ปีครับผม ฝันว่าได้นั่งเรือ ในความฝันเพิ่นนั่นครับ งวดวันที่ 1 ตุลา 65 ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ มีหยังบ่าวหน่องก็อยากเอามาเว้าสู่ฟัง นี่แหละครับ ความฝันของอาจารย์วัดป่าเพิ่นครับ เพิ่นเขียนไว้ 25 35 32 แล้วก็ 56 ครับ อายุเพิ่น 76 ปี เพิ่นก็ว่าลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ เพิ่นว่า มักบ่มักก็บ่ได้ว่า แต่ว่าเพิ่นเขียนให้จั่งซี้ เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็บ่ได้ถามดอกว่า แปลความฝันเป็นแนวใด บ่าวหน่องก็บ่ได้ถามเพิ่น เพิ่นไปฮอดเพิ่นก็เว้าความฝันสู่ฟัง เพิ่นก็เอากระดาษตัวเลขให้เลยครับผม ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เพิ่นให้มา บ่าวหน่องก็ เขียนตามที่เพิ่นบอก นี่ครับ อาจารย์วัดป่าฝันว่าได้นั่งเรือ เพิ่นว่าจั่งซี้ อายุอาจารย์เพิ่นก็ 76 ปี เพิ่นเขียนให้ 25 35 23 แล้วก็ 56 ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 1 ตุลา 65 คิดสิ่งใดให้สมหวังดังปรารถนานะครับเนาะ บ่าวหน่องก็มานำเสนอตัวเลขให้ ผู้ใดมีฝัน บ่าวหน่องก็มาบอกสู่ฟัง แต่ผู้ใดมีตัวเลขให้มาเลย บ่าวหน่องก็สิมาบอกสู่ฟังครับผม ก็แล้วแต่ว่าเพิ่นสิให้มาจั่งใดเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็มีหน้าที่มาถ่ายทอด ด้านบ่าวหน่องก็เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดเนาะครับเนาะ ลองเบิ่งนะครับเด้อ เลขอาจารย์วัดป่าครับ ฝันว่าได้นั่งเรือ ลงไปในแม่น้ำใหญ่ เพิ่นว่าซี้เนาะ 25 35 23 56 แล้วก็ 76 ครับ อายุเพิ่น ลองนะครับเด้อ คันมักก็ซื้อ คันบ่มักก็บ่เป็นหยัง เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่ว่าเพิ่นให้บ่าวหน่องมาเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดโชคลาภนะครับเนาะ ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ 25 35 23 56 อายุอาจารย์วัดป่า 76 ปีครับผม จั่งใดก็ลองเบิ่ง เดี๋ยวบ่าวหน่องฟ้าวไปทางใด เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิฟ้าวเอาคลิปมาลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ฝนตก เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิฟ้าวไปขอโชค สถานที่ที่บ่าวหน่องเคยขอนะครับเนาะ บางที่เลขเข้า แต่ว่าบ่าวหน่องยังบ่ทันได้ไปตามก็มี ก็เลยสิได้ไปตามงวดนี้ครับผม เดี๋ยวรอจักพักนะครับเด้อ เดี๋ยวก็สิไปหลักกิโลแหน่ ไปแม่ฮันนี่ แล้วก็ไปไอ้ไข่วัดบ้านหนองยางเนาะ หลวงปู่หมุน ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็อีกหลายๆ หม่องที่บ่าวหน่องยังบ่ทันได้ไปนะครับเนาะ หลวงปู่สวงวัดจะบก บ่าวหน่องก็บ่ทันได้ไป เพราะว่าฝนตก เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไป แล้วบ่าวหน่องสิฟ้าวเอาคลิปมาลงให้เบิ่งนะครับเนาะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ งวดวันที่ 1 ตุลา 65 สมหวังดังปรารถนาครับผม สวัสดีครับ